ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่บีนะคะ ตอนนี้แม่บีก็ตำส้มตำเสร็จแล้วค่ะ เป็นส้มตำปลาร้านะคะ ก็แม่บีก็มีเคล็ดลับง่ายๆนะคะสำหรับใครที่ชอบกินส้มตำนี่เลยนะคะ ก็จะเป็น น้ำปรุงส้มตำสำเร็จรูปค่ะทำให้เวลาเพื่อนๆอยากกินส้มตำเป็นเรื่องง่ายนะคะ มีส่วนผสมแค่2อย่าง ถ้าตำปลาร้าเพื่อนๆก็แค่เติมน้ำปลาร้าปรุงสุกแล้วก็ น้ำปรุงรสส้มตำสำเร็จรูปตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่บีจะพาไปลงมือทำน้ำปรุงรสส้มตำสำเร็จรูปกันค่ะ ไปกันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำน้ำปรุงส้มตำกันเลยค่ะ เดี๋ยววัตถุดิบต่างๆนะคะ แม่บีจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ เราก็จะใส่ น้ำตาลลงไปเลย อันนี้จะเอาเป็นแบบ ก้อนหรือจะก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ได้หมดนะคะ หรือจะเป็นแบบ ที่มันเป็น เปียกๆหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าปริมาณนี่ก็คือใช้ 500 กรัมเท่ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราแม่บีก็จะใส่ เครื่องลงไปเลย น้ำกระเทียมดอง น้ำมะขาม แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า ผงนัว อันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบมากใส่มากนะคะ ชอบน้อยใส่น้อย แล้วก็เปิดเตาได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แม่บีก็ อยากจะใส่ตัวกระเทียมโทนลงไปด้วยนะคะ เพราะว่า มันเหลือเยอะค่ะ เสียดายเนาะ ใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวเวลา ทำส้มตำนะคะ ก็จะได้กิน ตัวเนื้อกระเทียมด้วยเนาะ ค่ะพอเราเริ่มคนไปสักพักนะคะ น้ำตาลก็ ละลายนะคะ น้ำเขาก็จะ เริ่ม ใสนะคะ ก็ หมั่นคนนิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวน้ำตาลจะติดหม้อนะคะ ค่ะเดี๋ยวก็รอให้ น้ำปรุงส้มตำของเราเดือดนะคะ ก็ เป็นอันใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ค่ะน้ำปรุงก็เดือดแล้วนะคะ ก็จะมีฟองขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ ช้อนฟองออกนะคะ เพื่อความสวยงามเนาะแล้วก็ ให้น้ำปรุงส้มตำเนี่ยค่ะของเราเนี่ย เดือดประมาณสัก 5 นาทีนะคะ แล้วก็ปิดเตาค่ะ พักไว้ให้เย็นเนาะ เดี๋ยวเราก็พร้อมที่จะนำไปทำส้มตำ น้ำปรุงส้มตำของแม่บีก็เย็นแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เย็นแล้วเขาก็จะมีความ เหนียวเหนียวข้นๆเล็กน้อยนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวแม่บีก็จะ กรอกใส่ขวดนะคะ แล้วก็ เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำปรุงส้มตำ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ แม่บีจะ นำน้ำปรุงส้มตำเนี่ยไปตำส้มตำให้ดูค่ะว่าพอเรามีน้ำปรุงส้มตำสำเร็จรูปตัวนี้ช่วยให้การตำส้มตำเนี่ย ง่ายมากยิ่งขึ้นล่ะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือ ตำกันเลย อันนี้แม่บีตำพริกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เราก็ ทำการใส่เครื่องลงไป นะคะ ทำให้ ได้กินส้มตำแบบ รวดเร็ว ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปรุงรสส้มตำ คลุกเคล้าคลุกเคล้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ ใส่มะละกอลงไป โอ้ย อะไรมันจะง่ายแสนง่ายนะคะ เส้นยังเหลือ วันนี้ก็จะมีปูอัดนิดหน่อยนะคะ ตำปลาร้าจะใส่ปูอัดนะคะ ไม่มีกุ้งนะคะ นี่ก็เหมาะมากเลยนะคะ ไม่มีใส่กระเทียมดองเอาไว้นะคะ เหมาะสำหรับใครจะ ตำกุ้งนะ โอเคค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เมนูส้มตำนะคะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปรุงรสส้มตำสำเร็จรูปที่แม่บีนำเสนอวันนี้นะคะ สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม แต่ถ้าใคร ชอบเปรี้ยวหวานนำเค็มนำก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แม่บีจะทำส้มตำปลาร้าเนาะ ชอบกินแต่ส้มตำปลาร้าก็แค่เติม น้ำปรุงรสนะคะ กับ น้ำปลาร้าต้มสุกก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยว่ารสชาติจะกลมกล่อมขนาดไหน พอดีเลย ลงตัวพอดีเลย เพราะว่ามันบีไม่ชอบบีบมะนาวเพิ่มนะคะ มันก็จะแบบเปรี้ยวแหลมเกินไป เพราะมันเป็นส้มตำปลาร้าเนาะ แต่ว่าส้มตำไทยเนี่ย จะต้องใส่มะนาวใส่ถั่วใส่กุ้งนะคะ มันก็จะค่อนข้างยุ่งยากในการหาเครื่องปรุงนิดนึงเนาะ แม่บีก็เลยชอบกินเมนูตำปลาร้ามากกว่าเนาะ อร่อยมากเลยค่ะ สำหรับใครนะคะ ที่ชอบกินเมนูส้มตำเป็นประจำเหมือนแม่บีนะคะ ก็ นี่เลยค่ะนำไปทำ น้ำปรุงส้มตำสำเร็จรูปแบบนี้เอาเก็บไว้นะคะโหขวดนี้ใช้ได้นานเลยทีเดียวแล้วค่ะ เดือน2เดือนเนี่ยอยู่เต็มๆแน่นอนเลยค่ะ และวันไหนที่เพื่อนๆอยากกินส้มตำนะคะ ก็มีแค่เครื่องปรุงแค่2อย่างเท่านั้นเองค่ะ วันนี้นะคะ แม่บีก็ต้องขอตัวเพื่อนๆลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปทำกันนะ